สิมา ออม ลิ้นครับลิ้นหมู ออมลิ้นหมูครับพี่น้องครับ มารอชมกันครับ อืมจะเป็นตะหยาบเถอะเนาะเนาะ อืม
เก็บพริกจากก็ได้นะ เก็บพริกจากก็ได้นะ ไปเก็บได้เลยนะ
ออมไก่
อ๋อ
หอม หอมปลาแดกห่วยห่วย
ว่าผมคงต้องไปแล้วแหละ
ไปไหนอ่ะ
ไปโรงเรียนไง
ไปทำไมอ้อม
เขือพวง
ที่บีทำฮะ
ก็วันที่สองต้อง กลับมาวันที่หนึ่งวันอาทิตย์วันจันทร์ก็ต้องไปโรงเรียนวันที่สองไงก็ลิกาจะลามาก็ตอนเย็นแล้วอ่ะ ก็จะมีแค่โตกับผมที่ไปไงใช่ปะ
ไม่เขาไปต่อเลยหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อืมต้องมีที่ร้อนแหละ
ก็ต้องเปลี่ยนคนที่จะลาไงใช่ปะล่ะ เดือนโอเนี่ยหกสิบดอกเดือนครั้งเนี่ยหกสิบสองบาท
อืม ถูกถูก ซื้อแล้วนะแช่ไว้ทำไม
อะไรพี่ผมจะทำ
เอาไหม
ไม่เผาเอาเอาแบบไม่มีขนอะทำแบบไม่มีขนอะ
ทำไง
เอาหนังออก
ครับ พอไลฟ์ปุ๊บ ลืมเลยลืมลบเลย ไลฟ์ปุ๊บลืมปั๊บอ่า มาวันจันทร์ที่ส่งกลับมา
โอ้ เสร็จเรียบร้อยครับ
ภาษาเก่านั่นเลย
แล้ว
ยังอยู่อีกนะ
เสร็จเรียบร้อย
นี่พวกนี้พอยัง
ออมลิ้นครับออมลิ้น
ยังสู้มึงไม่ได้หรอกหมอกลัวคนใหม่มาแล้วนี่
ยัง
ออมลิ้นงัวเอ้ยออมลิ้นหมูครับ
เย็ดตลอดเวลาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไปแซ่บๆน้ำกันครับ
จับ โดนไม่ได้เด้าอย่างเดียว